สวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามแลงๆนะครับมื้อนี้สิมาเอาขี้ตมครับเอาขี้ตมน้ำห้วยเด้อครับนี่เป็นห้วยเนาะครับ นี่สิมามุดเอาขี้ตมครับ นี่ห้วย นี่ครับเป็นห้วยหนอง ไม่แม่นหนองครับห้วยนี่ครับเป็นคลอง ห้วยอีสานเขียวนี่แหละครับสิมาเอาขี้ตมครับเอาไปใส่หลุมไปเฮ็ดหลุมปลาดักปลาครับ นี่ครับผมกำลังสิลงมุดเอา นี่ครับ มุดลงไป โอ้ลึกนะครับพี่น้องลึกเติบอยู่ โอ้ย เปียกเงิน แล้วก็ครับเปียก นี่ครับขี้ตม นะครับขี้ตมสิมีใหม่ๆนะจักหน่อยนี่ครับ เอาไปทาหลุมนี่ครับ ขี้ตมน้ำห้วยมันสิหอมดีครับนี่ เป็นขี้ตมนะครับ ใส่คุ ใส่คุครับ3 บาทคือสิได้ครับมุดลง นี่ครับ สองเหรอพี่น้อง บ่ได้มุดน้ำโดนเหรอครับ นี่ครับพี่น้อง เอาอีกจัก